ทุกคน แม่เพิ่งตื่นนอนนะคะ ก็มาเข้าสู่ช่วงกิจกรรมแม่ลูกผูกรักกันนะคะ ก็วันนี้เราก็เตรียมข้าวมาให้ไคโดแล้วเนาะ นี่ มาไคโดลุกมา กินข้าว แน่ นี่นะคะ ก็คือปกติเนี่ยไคโดอ่ะ ก็อย่างที่เคยใครที่ติดตามไคโดมาก็จะรู้เนาะว่าไคโดแบบค่อนข้างแบบ ถามว่าเบื่ออาหารไหมไม่ได้เบื่อ แต่ว่าการที่เรากินซ้ำๆอะมันก็เบื่อเนาะ ก็คือแบบเราอาจจะมีขนมให้บ้างอะไรอย่างงี้ แต่ว่าอันนี้คือเป็นของที่สำคัญมากนะคะ ก็คืออาหารบราฟ บราฟนะคะ ไคโดกินอาหารบราฟนะ แล้วก็เราก็จะถ่ายพยาธิวันละประมาณ อ่า ไม่ใช่วันละสิ เดือนละ โอ้ยยุงกัด เดือนละ โอเค สะกิดละ สะกิดละ อืม อ่ะ ขอมือหน่อย นี่ โอเค ก็เดือนละครั้งนะคะ เราถ่ายพยาธิให้ไคโดเนาะ เดี๋ยวขยับกล้องแป๊บนึงได้ไหม โอเคได้ มาป้อนเลย อย่ามาป้อนกันเลย ไคโดขยับมางี้ลูก มา ขยับมา ขยับมาหาแม่ตรงนี้ นี่ มางี้ โอเค นั่งลงลูก นั่ง รู้เรื่องนะ เขารู้เรื่องนะ มา ขอมือหน่อย เอา เอามือมา เร็ว มา เออ จะกินข้าวแล้ว โอเคครับ เก่งมาก มานะคะ เราก็จะแบบป้อนไปทีละก้อนเนาะ ในนี้นะคะก็จะมีน้ำมันปลาแซลมอนนะคะ น้ำมันปลาแซลมอนนะคะ มีไก่บดเนาะ ไก่บดเป็นสดนะคะ ประมาณหนึ่งกิโล หนึ่งกิโลเลยถุงละกิโลค่ะ แล้วก็อาหารเม็ดนะคะ แต่ถ้าวันไหนแบบมี มีไข่ หรือว่ากล้วยอะไรเงี้ย เราก็เอาใส่ได้ค่ะ ผสมไปเลยเราจะทำแบบนี้ทุกวันนะคะ ถ้าแบบว่าสมมุติว่าเวลาแม่ไม่อยู่อะไรเงี้ย เราก็จะต้องมีคนดูแลนะคะ จะต้องมีคนดูแลนะต้องบอกว่าที่เราทำอย่างเงี้ย เพราะว่าอยากให้เขาอะได้สารอาหารที่ครบถ้วนนะคะ ถ้าเขาแบบทานแต่อาหารเม็ดอย่างเดียวอะไรเงี้ย ก็คือแบบ มัน มันไม่ได้อะทุกคน เขาแบบเคยเคยให้ทานอาหารเม็ด เป็นติดต่อกันเป็นเวลาสองสามวันอะไรเงี้ยเขารู้สึกว่าแบบไคโดไม่มีแรงอะ เรารู้สึกไปเองหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าเรารู้สึกจริงๆเราแบบมองว่าเขาแบบเขาไม่มีแรงอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ไม่ได้ ทุกคนแบบไม่ต้องเป็นห่วงนะว่าจะเป็นพยาธิไหมอะไรไหมนะเพราะว่าเราอะ ถ่ายพยาธิตลอด ให้น้องถ่ายพยาธิตลอดนะ เราช่วงนี้ไม่ค่อยได้มาถ่ายคลิปเลยเพราะว่าแบบเจนอะไปทำกิจกรรมเยอะอะไรเงี้ยแล้วแบบ เป็นช่วงแบบว่า เป็นช่วงนี้ก็คือแบบหลังจากออกกองประกวดมาอะไรเงี้ยค่ะก็แบบงานก็ค่อนข้างเยอะอะไรอย่างนี้เราอยู่บ้านก็จะมีแบบน้องชายดูแลบ้างน้องสะใภ้ดูแลบ้างแล้วก็ถ้าเกิดไม่อยู่จริงๆก็คือจะเป็นเพื่อนค่ะเพื่อนก็คือแบบเพื่อนสนิทเลยนะคะใครดูเขาจะรู้จักเขาจะแบบไม่ แบบไม่งอแงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยู่ได้แบบเขาอยู่ได้นะถ้ามีเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะไม่ค่อยเหงาหรอก อยู่กับน้องสะใภ้อยู่กับน้องชายก็คือแบบไม่เหงาเท่าอยู่กับแม่นะ <laughs> แม่ไม่ค่อยคุยด้วยแต่น้องสะใภ้กับน้องชายก็คือแบบเขาเล่นแบบก็พากันเล่นกันเก่งอะไรอย่างนี้ พาออกไปข้างนอกกันเก่ง พาไปเที่ยวเนาะไคโดติดเที่ยวเนาะ เอาลูก นี่นะคะจะหมดละ เย่หมดละอ่ะขอมือหน่อยครับหมดแล้วอ่ะขอบคุณก่อนขอบคุณแม่ก่อน ขอบคุณครับมาเร็วขอ ขอมือให้แม่ก่อนเร็วหมดแล้วหมดแล้ว อิ่มปะเนี่ย ขอบคุณครับโอเค เก่งมาก หมดแล้วไคโดชอบกินอะไรใคร อ่ะมีคนถามว่าไคโดชอบกินอะไรไคโดชอบกินหมูจุ่มนะคะทุกคนไคโดชอบกินหมูจุ่มแต่เราแบบไม่อยากให้เขากินเยอะไงเพราะว่ามันก็มีอันตรายเนาะแบบตามแบบ ตับไตเขาอะไรอย่างเงี้ยของที่เหมาะที่สุดสำหรับเขาก็คือนี่แหละค่ะอาหารบราฟนี่แหละ จะบอกว่าก็ตามสัญชาตญาณเนาะก็คือจริงๆแล้วว่าสุนัขอะเป็นสัตว์ล่าเนื้อนะคะเขาก็ต้องกินของดิบอยู่แล้วอะไรอย่างนี้ อืม ไปฮึบ